ชีวิตรักนางเอกดังค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามนะคะ อนุญาตให้สามีซื้อตุ๊กตายางแทนได้ จะเป็นใครมาตามกันค่ะ ต้องบอกว่าคู่นี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เขาแต่งงานอยู่ด้วยกันมานาน ปัจจุบันเองเนี่ยเป็นคุณแม่ลูกสามกันแล้ว สาวเบนซ์พรชิตา ล่าสุดนี้เอง ทั้งคู่ไปออกในรายการค่ะ ก็ให้สัมภาษณ์ ทางด้านของคุณเบนซ์และสามีอย่างมิกบรมวุฒิบอกว่าปัญหาที่เจอกันหนักๆคือ หนุ่มมิกบอกว่าเหมือนภรรยาเนี่ยรังเกียจตัวเอง เวลาถูกเนื้อต้องตัวหน่อยนั้นไม่ได้เลย เหมือนจะมีอาการรังเกียจตัวเองหรือเปล่า จนบางครั้งเองเนี่ยเจ้าตัวอยากจะออกไปซื้อข้างนอกเลยนะ โดยมิกบอกว่ารู้สึกเหมือนว่าเขาเนี่ยเกลียดเรามากๆเลย ทางด้านของคุณภรรยาอย่างสาวเบนเองก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะด้วยวัยเราหรือด้วยหลายๆอย่างนะ ถามว่าอนุญาตให้ไปซื้อตุ๊กตายางได้ไหม ได้ แต่จะต้องหน้าตาเหมือนฉันทุกอย่าง แหมเรียกได้ว่า อนุญาตให้สามีไปซื้อตุ๊กตายางได้ก็จริงแล้วค่ะ แต่จะต้องเป็นหน้าของเธอ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เขาน่ารักจริงๆ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับความรักของทั้งคู่ค่ะ